โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องBallKerทุกคนวันนี้เนี่ยก็ได้ทำการเชิญใครมาก็ไม่รู้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเขาไปกด2-4ทุกคนไปครับผม <laughs> ใครก็ไม่รู้นะครับ โอเคครับผมมาละ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไอเราก็ตึงซะด้วยสิเราพาน้องมันมากด1-4-2-4นะ ทีนี้ก็ว้าวุ่นหาคลิปลงช่องเลยมึงเอ้ยไม่ใช่หรอก <laughs> ตาย เฮ้ยลงพีคลงพีคเดี๋ยวพี่พาลงพีคไอ้หนุ่ม เดี๋ยวพาลงพีค <laughs> แล้วผมเอา skill ตัวอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย เพื่อนกูเอาเนี่ยเพื่อนกูเอาเนี่ยทำไปเล่นไป เฮ้ยลูกซองควง เฮ้ยน้อยน้อยมากโอกาสน้อยมากที่จะเจอลูกซองควงอ่ะ เฮ้ย อุ้ยลวนหมดแล้วผมลวนตรงนี้ผมลวน จัดเพื่อนมาช่วยกูเพื่อนมาช่วยกู
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
Double kill.
เหี้ย เกือบแห้งกู เพื่อนใจเย็นเพื่อนชุบก่อนนะเพื่อน ใจเย็นนะเพื่อนชาย ใจเย็นเด้อ ไม่มีปืนชาร์จเลยวะ เดี๋ยวหากระสุนลูกซองแป๊บนึง เดี๋ยวผมต้องเติมเห็ดนะผมเพราะว่าตัวผมเนี่ยมันต้องใช้เห็ดมันถึงจะใช้ได้เว้ย เฮ้ยตรงนี้มี XM8 เดี๋ยวผมจะเล่น XM8 ดีกว่า เฮ้ยตึงแล้วเมื่อกี้นะเมื่อกี้เจอของตึงไงเฮ้ยตัวนั้นมีตัวหนึ่งว่ะ
แตกไป แปลกใจว่าทำไมไม่ค่อยมีคนที่จะเล่น XM8 ทั้งที่มันโหดขนาดนี้ วิบุรี
Triple kill.
เพื่อนเขาไปไหนวะเนี่ย อุ้ยอุ้ย ตรงข้างหน้าไงข้างหน้าไงเพื่อนข้างหน้านะเนี่ยครับในบ้านนะเพื่อนในบ้านในบ้านในบ้าน สวยเพื่อนเพื่อนอัมคุณตี้กันนี่หว่า คนละตี้คนละตี้เพื่อนคนละตี้
Quadra kill.
เพื่อนมันคนละตี้กันเพื่อนมันคนละตี้กันเพื่อนมีอีกมีอีกน่าจะมีอีกเพื่อน มีป้ามีป้า เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
Dominating.
นี่บอทอันนี้บอทอันนี้บอท เฮ้ยเฮ้ย
Unstoppable.
บอทเยอะจังวะตรงนี้
Rampage.
เพื่อนก็เอาเรื่องอยู่นะกี่คิวแล้วอ่ะเพื่อน
Killing spree.
นี่ก็บอทเยอะเกิน
Killing spree. Killing spree.
โอ้ย
Killing spree.
SVD ไม่เล่นเล่นไม่เป็น เอาเฮ้ยศพบัก เฮ้ยคน สวยเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหน
เออ เออเออเออ ไม่มีกุญแจเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยคน บอทนี่หว่า
Killing spree. Killing spree.
ตัวนั้นคนนะ คนใช่ไหมเพราะว่ามันกดไลค์เราช้า เกี่ยวปะวะ เฮ้ยนี่ไงอันนี้คนของจริง สลิงสลิงน้องสลิง เรียบร้อยน้องเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งมีน้อง ขับรถมาขับรถมา มาน้องมา เอามันเอามันน้องเอามันน้องชายเอามัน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  โอ้ยเพื่อนของจริง เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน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 เจ็บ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 คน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  อย่าเพื่อนกูตึงเกิน สวยเพื่อนดันแม่งเลย สวย
Killing spree. Killing spree.
สวยเพื่อน เพื่อนตึงเกิน มันเป็นของเราไง เพื่อนอีกแค่คนเดียวเองนะเพื่อนมันต้องเป็นของเราละ แชมป์มันต้องเป็นของเราแล้วเพื่อน อยู่ไหนวะ ไอ้นี่คนแน่นอน แว้นปะเพื่อนแว้นปะ เฮ้ย นานๆทีจะได้เปิดนะ เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมาเพื่อน เห็นปะเห็นปะเห็นปะ เอาแม่งดิเพื่อน ลุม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  ลุมมันลุมมันลุมมันเพื่อน
Killing spree.
โคตรตึง16 คิวอะครับน้องๆ โอเคเอาไว้เล่นกันตึงจัดพี่เย้เอาไว้เดี๋ยวเชิญไปทำคลิปใหม่น้องชาย เฮ้ยเจอกันเจอกันเจอกัน โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะครับทุกคนเกี่ยวกับการยิงบอทเอ้ยไม่ใช่นะครับผมเมื่อกี้กด4-1-4-2นะทุกคนไม่แย่นะไม่ได้กากนะครับผมแต่บางทีมันก็ต้องมีบอทเจอประมาณ 6-7 ตัวเมื่อกี้นะบอทอะยิงไปอะโอเคครับเพื่อนๆก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับผม